กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมzhevass แล้วก็อร่อยง่ายสไตล์หยงหยีนะครับ แปลกไหมไม่แปลกนะครับ ร้อนๆแบบนี้นะครับ ต้องหาอะไรเย็นๆมากินนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาทำสมูทตี้มะม่วงกันครับ วัตถุดิบของเราก็มีมะม่วงสุกนะครับ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ นี่ก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป นี่ก็เป็นน้ำเชื่อม ก็แค่เอาน้ำตาลกับน้ำร้อนมาละลายใส่กันนะครับ จนเป็นอย่างนี้แล้วก็น้ำแข็ง อืม แล้วก็มีเครื่องปั่นนะครับ โอเค วิธีทำก็ง่ายง่ายนะครับ อืม ขั้นตอนแรกเลยก็ใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องปั่นซะ อืม ตามด้วยมะม่วงนะครับ ใส่มันลงไป ทีนี้ก็โยเกิร์ต อืม ใส่ลงไป สุดท้ายก็น้ำเชื่อมนะครับ อืม
สาม
สามช้อนพอนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวแม่งหวาน <laughs> คราวนี้ก็ปั่นนะครับ แม่ อะไรมันจะง่ายได้เยี่ยงนี้ <laughs> เครื่องมันดีดนะครับ โอเคนะครับ ก็ปั่นเรื่อยๆจนมันเข้ากันดี อืม คราวนี้เราก็มาเทใส่แก้ว นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ทุกคนตกแต่ง
แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยมะม่วงที่เหลือของเรานะครับ ตกแต่งมันลงไป แม่ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมขอชิมสักนิดนะครับ เพราะว่าอะไรผมไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยถูกกับของหวานนะครับ ไหนชิมสิ เอาเอาเอาอืมอืม อืม อืม เฮ้ย อันนี้อร่อย อืม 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 อร่อย เหมือนโยเกิร์ตรสมะม่วงเลยนะครับ อร่อยใช้ได้เลย ก็ลองลองทำกันดูนะครับ อากาศร้อนๆแบบเนี้ย ได้เลยเย็นๆเนี่ยก็รู้สึกดีนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมzhevass เมื่อวันก่อนนะครับ พายุเข้า อืม ฝนตก มะม่วงมันหล่น <laughs> เลยไปเก็บมา อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมากินข้าวเหนียวบายมะม่วง <laughs> จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็มีมะม่วงกะล่อนนะครับ ปาดเอาประมาณนี้นะครับ อืม นี่เซาะมันออก อืม ออก ออกยาก ออกยาก อือหือ ลำพังมะม่วงกะล่อนก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำการเอาเม็ดมันออกนะครับ นี่แบบนี้ อื้อหือ อืม <laughs> เอาเม็ดออกเสร็จนะครับ เรามีข้าวเหนียวนะครับ เราจะเอาข้าวเหนียวยัดลงไป อื้อหือน้ำลายฟง <laughs> ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็ทำการเหนียงนะครับ หรือว่ายองบางมันนะครับ เออ ให้มัน คลุกเคล้าให้ข้าวเหนียวกับ น้ำลายไหล ให้ข้าวเหนียวนี่ อ่า ให้รสชาติของมะม่วงเข้าไปในข้าวเหนียวนะครับ แล้วเราก็จะกินแบบนี้ อืม อือหือ อื้อหือ นี่แหละข้าวเหนียวมะม่วงของจริง <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เย่เย่เย่